คือถ้าตามอวิชชาสูตรตัณหาสูตรใช่ไหมว่าอโยนิโสมนสิการนี่เป็นอาหารของ ความไม่มีสติสัมปชัญญะ ความไม่มีสติสัมปชัญญะก็เป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์การไม่สำรวมอินทรีย์ก็เป็นอาหารของ ทุจริตสามทุจริตสามก็เป็นอาหารของ นิวรณ์ห้านิวรณ์ก็เป็นอาหารของอวิชชาอวิชชาก็เป็นอาหารของ ภวะตัณหา พันถ้าเรามาวัดดูว่าขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งที่มีนะให้สาวไปเหอะมาจากอโยนิโสมนสิการ เช่นถ้าอินทรีย์สังวรไม่มี ก็มาจากอโยนิโสมนสิการถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะก็แสดงว่าต้นตอมาจากอโยนิโสมนสิการ ถ้าทุจริตตัวใดตัวหนึ่งเกิดขึ้นอกุศลวิตกตัวใดตัวหนึ่งเกิดขึ้นก็รู้เลยว่ามาจากอโยนิโสมนสิการนิวรณ์กลุ่มรุมก็แสดงว่ามาจากอโยนิโสมนสิการอวิชชาที่ไม่เห็นอริยสัจก็เนื่องจากอโยนิโสมนสิการความปรารถนาภพทั้งหลายก็มาจากอโยนิโสมนสิการฉะนั้นอโยนิโสมนสิการตามมาเนี่ยวัตตะยาว เนี่ยนะวัตตะยาวว่าวัตตะทุกประเภทเกิดขึ้นนี่เกิดจากอโยนิโสมนสิการ เป็นมูลแต่ว่าอโยนิโสมนสิการก็มีอาหารใช่ไหม อาหารของอโยนิโสมนสิการคือ ไม่มีศรัทธา ไม่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้านะที่สอนอริยสัจเนี่ย ทำไมจึงไม่ได้มีศรัทธาเพราะไม่ได้ฟัง ทำไมไม่ฟัง ไม่คบสัตบุรุษทำไมไม่คบสัตบุรุษ ก็ไม่ได้อยู่ในประเทศที่สมควรทำไมล่ะบุญเก่าไม่มี ทำไมไม่มีบุญเก่า ก็ไม่ตั้งอัตตสัมมาปณิธิเอาไว้เป็นต้นนั่นแหละ มันก็ ในชาตินี้ต้องตั้งอัตตสัมมาปณิธิเอาไว้ให้ดีว่าจะต้องโยนิโสมนสิการให้ได้ อันนี้นะจะเป็นบุญเก่าของชาติต่อๆไป เป็นบุญเก่าของวันต่อๆไปก็ได้เอาถ้าขี้เกียจรอชาติไกลมากนะ อันนั้นเนี่ยโยนิโสสมาทานว่าจะต้องโยนิโสบ่อยๆจะเป็นบุญเก่าของพรุ่งนี้ปรืนนี้ปีนี้ปีหน้าต่อๆไปเนี่ยนะ ซึ่งอยากจะให้เราทั้งหลายเนี่ย โยนิโสมนสิการหรือตั้งสมาทานอัตตสัมมาปณิธิให้ไว้ให้ดี ว่าเราจะเป็นผู้เจริญด้วย ศรัทธาเป็นต้น